สวัสดีครับทุกคนครับโอ้โห เสียงทุ้มมาก ง่วงไหมฮะ ร้อนไหม เนาะ รู้สึกว่าทุกคนดูซึมซึม มาตั้งแต่กี่โมงครับ อะไรนะ เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้หมดแรงแล้วเหรอฮะ ว่าจะชวนไปกินข้าวสักหน่อย
โอ้ย ไป
อะไรนะฮะ เลี้ยงไหมเดี๋ยวผมจะแกะจากตรงนี้นะครับ ผมแกะตรงนี้เลี้ยงเลย ครับ ก็เมื่อกี้ทางบ้านได้บีฟแล้วนะฮะว่าเดี๋ยวจะต้องทำอะไรบ้างนะครับบอกตามตรงตอนนี้ลืมหมดแล้วนะครับจำไม่ได้เลยว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่วันนี้มา เจอกันนะครับมาทำบุญด้วยกันนะใช่ เหมือนที่นี่ก็มีเด็กทั้งเด็กแบบพิการซ้ำซ้อนด้วยนะครับ ดีจังได้มาทำบุญด้วยกันนะครับ ทำกันมาทุกปีเลยนะ ใช่ไหม ใช่มีใครเพิ่งเคยมาบ้างไหมฮะ โอ้ที่ยกมือมาไม่น่าเชื่อสักคนเลยนะครับ ดูเหมือนจะเจอกันมานานมากๆแล้วด้วยนะฮะ ครับผม เพิ่งเคยมาเหรอฮะ อ๋อไม่เชื่อเลยครับ ไม่น่าเชื่อสักคนอันนี้เพิ่งมาจริงๆครั้งแรกเหรอครับ อ๋อแล้วที่ผ่านมาเคยได้แบบไปเจอกันตามงานบ้างไหมครับ อ๋อเคยแต่แบบเพิ่งเคยมาทำบุญวันเกิดครั้งแรกใช่ไหมครับ ครับผมทำความดีกันบ้างก็ดีเหมือนกันครับใช่ใช่ใช่ เออเออ เออเออ ทุกคนดูเหนื่อย มันร้อนใช่ไหม
ใช่
ทำไมไม่จัดในแอร์ให้แฟนๆเขาล่ะครับ นั่นน่ะสิมันไม่มีสถานที่นะครับโอ้โหแต่จริงๆที่นี่ใหญ่มากเลยครับ ดีว่าไม่กลางแดดก็โอเคแล้วเนาะ นะ
โอ้
วิ่งรอบสนาม54รอบล้ำลึกถึงโซตัสไง
โอ้ ลมแดดแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ๋อ อยู่กันมานานมากแล้ว เมื่อก่อนยังวิ่งไหวทุกวันนี้ต้องใช้เก้าอี้แล้วใช่ป่ะครับ ใช่ ดีครับเดี๋ยวผ่านไปอีกหลายๆปีเราจะได้กายภาพหมู่เลย ทำไปพร้อมๆกัน ปีนี้สุขภาพทุกคนเป็นไงบ้างครับ ปวดหลัง เริ่มมีปวดหลังแล้ว ปวดข้อ วายตายแล้ว อะไรนะฮะ เป็นกรดไหลย้อน กินเสร็จเลยเพิ่งรีบนอนสิ สายตายาวแล้วด้วย ว้าว แฟนคลับเรามาถึงวันนี้แล้วนะครับ โอเคแว่นที่ใส่ไม่ใช่แว่นสายตาสั้นแต่อย่างใด เลข4แล้ว มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ เลข5แล้ว ครับ มาเจอกันบ่อยๆนะครับ ใช่เพราะว่าตัวเลขข้างหน้าเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ก็คงเป็นปีสุดท้ายของผมเหมือนกันที่เป็นเลข2ใจเย็นสิยังพูดไม่จบ ยังพูดไม่จบเลย อำลาเลข2หลังจากนี้นะครับปีสุดท้ายแล้วอายุ29แล้ว เร็วจัง อะไรนะครับ ปีหน้าก็3 ขวบ
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่รู้สึกว่าผมโตขึ้นบ้างเลยเหรอครับ
3 ขวบตลอดไป
โอ้ แย่จัง อะไรนะครับ ว่า ครับ มีอะไรให้ทำอีกไหมครับ ชวนคุยหน่อยนะเขาให้เวลาตรงเนี้ยผมเต็มที่เลยนานๆเราจะได้แบบรวมตัวมาเจอกันอะไรเงี้ยมีอะไรอยากถามไหมชวนคุยกันหน่อยไหม มีอะไรอยากเล่าไหม อะไรนะครับ จริงๆคือ ตอนแรกตัวมันจะบวมๆหน่อยเพราะว่าออกกำลังกายหนักมากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงที่แบบ1 เดือนที่รักษาตัวอะไรเงี้ยครับมันก็จะแฟบลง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 เรื่อยๆใช่จนตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงไปออกกำลังกายเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าร่างกายยังไม่หายนะเริ่มขี้เกียจครับ เอาไหมปีหน้าไปวิ่งมาราธอนกัน
ฮะ
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ฮะ
รู้เรื่อง
ฮะ ฮะไม่ไปด้วย
มีบางคนเขาพยักหน้านะบางคนเขาแบบว่าไหวไหม
ไหว
แต่จริงๆทุกคนก็เหมือนได้ออกกำลังกายอยู่ทุกๆครั้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากล้องพวกคุณนี่เหมือนดัมเบลเลยนะ แล้วก็วิ่งตามไปด้วยไง ครับ หมดแล้วเหรอฮะ มีอีกไหม แล้วมีใครไม่ได้เจอผมนานมาก
นานมากนานมาก
ไปไหนกันมา ทำไม นานนี่เท่าไหร่เท่าไหร่ 2 ถึง 3 ปีเลยเหรอครับ คือ ยุ่งหรือว่าแวะไปตามคนอื่นอะไรเงี้ยฮะหรือว่า ยังไง พูดเล่นนะพูดเล่น อะไรนะครับ แวะเที่ยวนิดหน่อย สบายสบาย ผมเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแหละเราเข้าใจกันดีใช่ไหมล่ะ2 ถึง 3 ปีนานที่สุดแล้วมีนานกว่านี้ไหมครับ2 วัน โอเคอันนี้ฟังแล้วใจชื้นนะฟังแล้วใจชื้นขอบคุณครับแม่ นานกว่านี้มีอีกไหม4 ปีมีปะไม่ได้เจอมา4 ปีอย่างเงี้ย ไปไหนมา ไปไหนมา อะไรนะครับ ไปใช้ชีวิต เป็นคำที่ต้องตีความมากเลยนะครับ มีใครแบบว่าตามคริสสิงมานานมากๆแล้วก็ พอดีต้องแบบหยุดไปเพราะไปเลี้ยงลูกเงี้ยมีไหมฮะ นี่มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ มีไหมแบบจากเมื่อก่อนแบบโสดเลยอะ วันนี้แต่งงานลูกสองแล้วด้วยสาม ว้าว ว้าว แล้วมีไหมแบบว่าตอนแรกตามก็โสดๆตอนนี้มีแฟนแล้วมีบ้างไหมฮะ เอ้ยเหรอฮะ มีแฟนแล้วโอ้
โสดยังไงก็โสดอย่าง
โสดยังไงก็โสดอย่างนั้น
ค่ะ
เขาพูดผมไม่ได้พูดเลยนะ โสดยังไงก็โสดอย่างนั้น อยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วถ้าเกิดมีแฟนมีพร้อมกันเอาไหม หาให้หน่อย ของตัวเองยังยากเลยนะครับ แข่งกันไหมใครมีแฟนก่อนกัน แต่จริงผมก็มีมา 8-9 ปีแล้วนะ พี่ชาย ใช่ไม่มีพี่ชายดิ ไม่มี อะไรนะครับ ขิงทำไม พูดเล่นนะครับ เงียบเหมือนเดิม มีเรื่องอะไรอยากชวนคุยตะโกนขึ้นมาได้เลยนะครับ อะไรนะฮะผมขอพูดเรื่องกระเป๋าหน่อยนะคือ ไอ้กระเป๋าสีส้มอ่ะ ผมมีปัญหากับโรงงานโอ้ยอย่าเอาขึ้นมาโชว์เลยผมเขินว่ะ พูดแล้วไม่โคตรเซ็งเลยอ่ะ คือมีปัญหากับโรงงานที่ผลิตนิดนึงครับแล้วก็ เจรจากันนานมากๆอะไรเงี้ยเพราะปกติเวลาทำหลังบ้านน่ะเราจะไม่ค่อยบอกว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยก็อยากทำงานปกติไปอะไรเงี้ยครับกลายเป็นว่า เหมือนเขาตอบตกลงเรามาแล้วว่าเขาทำได้ตามที่เราบอกไว้อะไรเงี้ย ผ่านไปแค่2 อาทิตย์เองก็บอกว่าเหมือนจะไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วมีปัญหาเรื่องขนส่งด้วยคนที่ได้กระเป๋าสีส้มไปจะมีของแถม อยู่ในนั้นด้วยใช่ป่ะครับ อันนั้นเป็น condition ที่เราพยายามให้เขารับผิดชอบได้มากที่สุดเท่านี้นะครับผม ขอโทษด้วยจริงๆครับ พยายามเต็มที่มากๆแล้วโอ้โหตอนแรกเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ ถามป้าได้นะครับป้าก็โวยวายไปแล้วด้วยนะครับ โอเคไปเรื่องต่อไปดีกว่า อะไรนะครับ เปิดกล้องวันที่ 15-16 ธันวาคมเคาะมาแล้วครับ ใช่ แต่เหมือนบทจะยังไม่เสร็จเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเราสามารถกำหนดวันเปิดกล้องได้ทั้งที่บทยังไม่เสร็จได้ด้วยเหรอฮะ ได้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะถ่ายไปด้วยออนไปด้วยนะฮะ ผมพูดเล่น ผมพูดเล่นผมพูดเล่นนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เพิ่งเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ใช่ครับ จะ เป็นกรรมการอ๋อ Thailand School Star เหรอครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมดีนะ ปกติจะยืนเป็นพิธีกรให้กับกรรมการอะไรเงี้ย พอไปเป็นกรรมการแล้วรู้สึก แก่เหมือนกันว่ะ แล้วน้องๆเขาก็ขึ้นมาพูดแบบหมูผ่านไป5 ปีนานมากเลย เนี่ยเวทีนี้ผ่านไป5 ปีนานมากเลย เราคิด5 ปีมันนานจริงๆ10 ปีต้องรู้สึกไงวะเนี่ย <laughs> ผ่านไปเร็วจริงๆนะครับ แล้วเหมือนน้องๆอายุน้อยสุดน่าจะ15 ปี คูณเท่าไหร่กันบ้างฮะตรงนี้ <laughs> ใช่ไหม15ไหมหรือ13วะ15 ปีใช่ แต่ผมชอบน้องสิงห์มาก ถูกใจ ใช่ไหมคริสสิงห์ไง ไม่น้องเขาตีกลองด้วย คือต้องบอกงี้ก่อนว่า คืออย่างมือกีตาร์มือเบสวงเปียโนอะไรเงี้ยครับ คือได้เจอกันเยอะ เดี๋ยวคนนั้นก็เล่นคนนี้ก็เล่นอะไรเงี้ยครับ แต่พอเราเป็นมือกลองอ่ะ เราจะคุยกับใครรู้เรื่อง เพราะว่าไม่มีคนที่แบบสายตรงกลองมาเลยอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าพอเจอมีปุ๊บเราจะดีใจมากๆ ที่เหมือนเจอคนเหมือนกัน เวลาพูดคุยเขาจะได้เข้าใจเราอะไรเงี้ย เพราะว่ากลองมันจะไม่คุยด้วยโน้ต ไม่คุยด้วยคอร์ดอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนึกออกปะครับ เราจะคุยกันในแง่ของจังหวะอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีใครเข้าใจเท่าไหร่ ก็เลยดีใจมากนะครับ GMMTV มีมือกลองอีกหนึ่งคนแล้วนะครับผม ใช่ เมื่อกี้เหมือนจะมีคำถามจากตรงไหนนะ อะไรนะครับ อะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะกลัวหรือไม่กลัวดี เพราะว่าคนที่ไปด้วยก็คือไม่กลัวอะไรเลยนะครับ ใช่ แต่มันเป็นแนวแบบแนวตกใจมากกว่า เอาคนมาแบบแพร่ใส่เราอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมว่าเจอกรุ๊ปผมเข้าไปใจเขาฝ่ออยู่นะ แพร่ไปก็ยิ้มให้ เออเออเออสวยดีนะอะไรเงี้ย อะไรนะฮะ เหมือนได้ยินเสียง อ๋อโอเค อะไรนะครับ กลัวตอนเล่นรถไฟเหาะจะเป็นลมเอาอะครับ ผมใส่ Apple Watch พอดี ไอ มันวัด heart rate อะ140 กว่า เหมือนได้ cardio บนนั้นเลยอะ แล้วลงมารู้สึกเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะก็น่าจะตื่นเต้นแบบนี้แหละ แต่พอลงมามันไม่เวียนหัวนะ แต่ทีนี้พอลงมาแล้วแบบเหมือนหน้าจะมืดเหมือนกัน มันบ่งบอกถึงอะไรวะ อายุขอบคุณครับ ใช่ ลองไปเล่นกับฉันดูบ้างสิ ใครเป็นลมก่อนฉันจะหัวเราะให้
ไปนะไปได้นะไป
อะไรนะครับ ไม่ไปกลัวใช่ไหม ไม่กล้าเล่น จริงมันน่ากลัวอะไรนะครับ ไม่มีคนไปด้วย ก็เดี๋ยวไว้ นัดกันไปบ้างก็ได้นะครับ ใช่ใช่แต่ว่าที่นี่ก็จะเป็น Dream World ผมว่าไปดูหมูเด้งดีกว่า ไปดูหมูเด้งดีกว่าถ้างั้นง่ายกว่า ใช่ไหม แต่หมูเด้งคนเยอะมากเลยใช่ป่ะครับ เห็นบอกว่าเขากำหนดด้วยว่าให้อยู่หน้าสุดได้แค่5 นาที ว้าว เห็นบอกว่ามีเซ็นพรีเซนเตอร์กับหมูเด้งไปแล้วด้วย ว้าว ยินดีด้วยนะครับพลิกเลยเนาะ30 กว่าแบรนด์ เยอะกว่าคนอย่างพวกเราอีกนะ ไม่น่าเชื่อนะ หมูเด้งแย่งงานซะแล้วนะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะดี ใช่ไหม มีอีกไหม สักสองสามเรื่อง อ๋อใช่ จะเดินจะวิ่งจะอะไรกันก็ระวังด้วยนะครับ มีแฟนคลับของเราล่วงไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ ใช่มัมส่งรูปมาบอกว่าสะดุดนะครับ เขาสะดุดตรงไหนอะ โซนไหน ข้างหน้าใช่ไหม แต่เขาไม่เป็นไรแล้วนะครับ ทุกๆคนครับ ก็ไปหาคุณหมอมาเรียบร้อย ตอนนี้กลับบ้านไปนอนพักแล้วนะครับ ใช่ มันแค่อยากรู้เฉยว่าหญ้าตรงนั้นมันนุ่มไหม ใช่แบบเผื่อแบบลูกเราเดินผ่านก็จะได้แบบ สบายเท้านิดนึงนะครับ <laughs> ครับผม เราก็ไม่ใช่วัยรุ่นกันแล้วเนาะ ก็จะต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะครับ อะไรนะ ย้ำตัวเองด้วยฮะ ใช่ 29 ปีปีสุดท้ายแล้วอ่ะ ปีหน้าขึ้นเลข3แล้ว มีคำแนะนำไหมครับ เวลาที่มันขึ้นมาสู่เลข3มันต้องรู้สึกไงอ่ะ มันจะเร็วมาก มันแวบเดียวเลยใช่ไหม มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างไหม เหมือนเดิม อาจจะมีเกี่ยวกับแบบพวกเจ็บเนื้อเจ็บตัวบ้าง ผมร่วงอุ้ยอันนี้ผมรับไม่ได้นะ ลำพังผมงอกผมก็แย่จะแย่อยู่แล้วยังจะร่วงอีกเหรอ หน้าผากมันเป็นยังไงหน้าผาก มันจะค่อยๆเลยขึ้นไปใช่ไหม ถ้าวันหนึ่ง มันขึ้นไปครึ่งหัวผมทำไงวะเนี่ย อ๋อปลูกผมได้ อ่ะเทคโนโลยีเขาโอเคแล้ว โอเค ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ แต่ผมจะพยายามทำให้มันเกิดขึ้นช้าที่สุด กินอาหารเสริม ผมมีขายนะครับ สนใจไหมฮะ ผมล้อเล่นนะครับ ผมล้อเล่น อย่าเรียกบอสครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ แล้วไม่ใช่อะไรพี่เวฟเรียกตลอดเลย ผมเป็นบอสข้าวมันไก่นะครับใช่สับไก่ขายใช่ครับผมไม่มีตัวแทนมีแต่พนักงานนะครับใช่ครับ แต่เอาจริงตอนสมัยเรียนก็เคยทำนะแต่ว่าแบบว่าก็แค่แบบอยู่ข้างล่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ แค่นั้นแหละไปเปลี่ยนเรื่องดีกว่านะครับเดี๋ยวไฟลงแล้ว <laughs> อะไรนะ พวกเธออย่าคุยกันเองสิคุยกับฉันสิฉันก็แบบฮะอ๋อโอเค spoil สตาร์ลิมปิกหน่อย ถ้าคุณกังวลว่าคริสพีรวัตร จะได้เล่นกีฬาอะไรนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะผมเอาชื่อตัวเองออกจากนักกีฬาแล้วจะไม่เห็นผมอยู่ในสนามแน่นอนนะครับ
เป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
อะไรนะฮะ เดี๋ยวตีกลองเอาอยู่ข้างสนามคอยเชียร์น้องๆดีกว่า เดี๋ยวสำรองไว้เยอะๆเพราะว่าพอมันมากๆตีแล้วมันหัก อ๋อให้ไปเชียร์นักวิ่งเหรอฮะ อ๋อ ครับได้ครับ แต่ผมว่าไม่เล่นกีฬาแล้วดีกว่าเขินจังเลยเล่นไม่เป็นน่ะ เออ อะไรนะฮะ แค่ลงไปวิ่งนะ เขาจริงจังกันไงก็แบบไม่อยาก ให้มัน ไม่เห็นจริงๆเหรอฮะ ไปผิดสนามกีฬาเปล่าครับ มันจริงจังจนเราก็เกรงไปด้วยไงก็เลยเล่นตลกไม่ค่อยได้ตอนแรกว่าจะเล่นตลกซะหน่อย ก็เลยไม่เล่นก็ได้ <laughs> แต่ก็เห็นบอกว่ามีกีฬาเพิ่มขึ้นด้วยใช่ป่ะครับ มีอะไรบ้างนะ มีฟุตซอลเหมือนเดิมมีบาสเกตบอลเหมือนเดิมไม่มีแบดมินตันแล้ว
วิ่งวิ่ง
มีวิ่งคงมีหลายวิ่งเลยเนาะ ถ้าวิ่งเปรี้ยวเงี้ยอาจจะเล่น วิ่งเปรี้ยวเนี่ยได้ วิ่งราว ระวังตัวให้ดีๆนะ <laughs> จ๋า พลูโตมัฟฟินเป็นยังไงบ้าง พลูโต ก็อ้วนเหมือนเดิม แต่อายุเยอะแล้วอ่ะพลูโตอ่ะ ผ่านไปเร็วมากเลยอ่ะแป๊บๆ5 ปีกว่าแล้วอ่ะ เร็วจังเลย มัฟฟินก็4แล้วใช่ครับ ไข่ดาวไข่หวานก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมากด้วยความที่ไม่ได้ใกล้ชิดน้องมากเท่าไหร่ก็เลยเรียกแล้วไม่ค่อยมา ใช่ส่วนใหญ่ก็ติดแต่พลูโต เรื่องที่รักมักที่ชังมากเลยนะครับ ใช่ครับ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งอ่ะ อยากเลี้ยงลิงอ่ะ ทำไมฮากันดังขนาดนั้นล่ะครับ
ลิงอะไร
ไม่ใช่ครับลิงแบบพี่เลโอฮะ เคยเห็นไหม อยากเลี้ยงอ่ะเขาบอกว่าลิงอ่ะอายุไขแบบ50 ปีได้เลยนะ อะไรนะครับ แต่พี่เลโอเขาก็เลี้ยงกับแมวนะใช่แล้วแต่ แต่แค่แบบว่าโหอายุขัยตั้ง50 ปี ถ้าเราเลี้ยงวันนี้
80 80เลย
ถ้าเราเริ่มเลี้ยงตั้งแต่วันนี้อะ เราอาจจะไปก่อนมันก็ได้ไง ใช่ ก็เลยแบบอยากเลี้ยงอะไรที่อยู่กับเรานานๆเหมือนกันนะอันนี้แค่พลูโตก็ใจหายแล้วว่า เดินทางมาเกิน1/3ของชีวิตน้องแล้วเร็วจัง ใช่มีใครอยากเลี้ยงอะไรแปลกๆบ้างไหมครับ
อืม
อยากเลี้ยงงู อยากเลี้ยงน้องคิดครับโตแล้วนะครับ อยากเลี้ยงเม่นแคระอ่ะเคยเห็นไหม
อ่า
ที่เวลาแบบตื่นเต้นแล้วแบบ ขดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ แค่